จ้ะแค่เนี้ยจ้ะ
เยอะ เยอะมากหนึ่งเจ็ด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 
เฮ้ย แม่ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ
เออ
พี่เรา ไหนใครถูกหนึ่งเจ็ดบ้าง เราชนะเลิศอีกแล้ว
ชนะเลยไหลไหล
ไหนใครใครได้บ้างใครบ้าง
มันออกเดือนเลยเนาะวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดพอดีเลย
หนึ่งเจ็ด หนึ่ง บอก
อืม
เมื่อกี้บอกในไลฟ์นี่ขนลุกนี่ยังไม่หายเลย
ว่าแล้วเชียว หนูจะซื้อหนูซื้อหกหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดไม่ซื้อสี่หนึ่งเจ็ด
ดีใจครับ
เอาวันเกิดลูกมาซื้อ
คือแบบ มันเข้าหลายงวดแล้ว
แต่ไม่ตัดตัวเลย
งวดนี้
บอกแล้วเห็นไหมแม่บอกแล้วเห็นไหมบอกเดี๋ยวเข้า
ว่าแล้วหกหนึ่งมันมันออกล่างหกหนึ่งมันตามหวยลาวมาบนมันต้องออกหนึ่งเจ็ดแน่ แล้วมันมาจริงๆเกือบ เกือบแตกสามตัวนะครับ ก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ ขนลุกหมดเลยเนี่ยเนี่ยขนลุกยังไม่หายเลยเนี่ย ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ
ไม่ไม่
อยากร้องอ่ะแต่คือคนเยอะอายเขาแล้ว
ดีนะ
ก็ดีใจครับก็นั่นแหละคือ ใครได้ก็ดีใจด้วยผมให้ห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่ผมเสียดายมากผมให้ห้ามันออกสี่หนึ่งเจ็ด
นะ ก็บอกว่าถ้า
ผมให้ห้าหนึ่งผมให้ห้าหนึ่งเจ็ดใครได้ผมก็ดีใจด้วยนะครับ สามเม็ดเราเข้าอีกแล้วงวดนี้
ห้าหนึ่งเจ็ดไอ้
ไหนงวดหน้าใครตามต่อบ้าง
เออถูกป่ะ
โทษทุกวันเลย
เออได้เท่าไหร่
งวดหน้าใครตามต่อบ้าง สามเม็ดเลยพี่
โอ้แม่ได้สามสิบบาท
ไหนใครตอนที่ผมไลฟ์ฮานอยผมก็บอกพี่แล้วนะว่าผมชอบหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดถ้ามันมา
เออ เออ
ชอบมากหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เออ เอาแล้วไม่ให้สองตัวขาดหนักก็มึงไม่เห็นเหรอสามหางเอง
ก็ดีใจด้วยครับ ใครถูกก็ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวหกโมงครึ่งเดี๋ยวผมมาแจกลาวนะครับ
เออ เออเออใช่ใช่โอเค
ปีแล้วมันออกห้าหนึ่งเจ็ดปีนี้ออกสี่หนึ่งเจ็ด
โอเคนะครับพี่
เออ
ก็ดีใจนะครับก็
เออ
คนเยอะผมก็ไม่
ก็ยิ่งดี
ไม่กล้าไม่กล้าร้องครับ
ครับ
แต่คือมันแบบมันตื้น
โอ้อาจารย์เอกร้องไห้
มันตื้นตันนะพี่คือแบบ
ถูกเยอะ
ผมว่าแล้วมัน
ไม่ถูกไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
คือคือ
จะดีใจใช่ไหม
คนติดตามแสนหนึ่
ใช่
เออแค่นี้
งพี่
ใช่คือคือคือคนมาดูเยอะติดตามเยอะ
นะครับ ครับ
คนติดตามแสนหนึ่งแล้ว
เขาก็กดดัน กด
วันนี้มันแตกอีกแล้วนะครับ
แล้ว ทีนี้ก็ กดดัน
เออ
ถามอีนางนุ่นก็นี่นางนุ่นบันทึกดิ
เขา
โอเคนะครับพี่
ครับรัฐบาลออกแล้วนะครับ หรือว่าขนมไทยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ดีใจกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ ผมก็ปล่อยเลขให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วหน้าเพจนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมชอบ งวดนี้ก็คือความหวังของหมู่บ้านถามว่าผมกดดันไหมผมก็กดดันนะครับ แต่ผมก็ทำสำเร็จ ก็ยินดีกับคนที่ตามด้วยนะครับ งวดนี้นะครับ หนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบนะครับ สามตัวผมให้ ห้าหนึ่งเจ็ด มันออก สี่หนึ่งเจ็ด ก็เสียดายนะครับ แต่ว่างวดนี้ผมทำได้แค่เลขบนนะครับ ก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ร้องเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมก็ ไม่กล้าร้องเยอะนะครับ เพราะว่าผมอยู่บนรถคนเยอะนะครับ ผมก็เลย น้ำตา ไหลแค่แป๊บเดียวนะครับ ก็ยินดีนะครับกับคนที่ถูกด้วยนะครับ สวัสดีครับ